พี่น้องครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ ศิลปินนักแต่งเพลงผู้เป็นไอดอลของผมเฮ็ดให้ผมมักในการแต่งเพลงผู้นี้คือต้นแบบเป็นไอดอลของผมนะครับ นี่คือเจ้าของบทเพลงที่นี่เมืองพลครับ ซึ่งผมมักหลายเพลงนี่ครับ คือพี่ Samachai Kota อ่ะทักทายพี่น้องเขานะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกับ Samachai ครับจะแต่งเพลงมาโดนแล้วล่ะเดี๋ยวว่าที่ลองฟังนะครับ เป็นตัวอย่างนิดหน่อยที่นี่เมืองพลครับ
เพลงที่นี่ ที่นี่เมืองพลเออนี่ละนี่ละอ่ะ
ครับ เมืองพล ได้ยนต์ต้องติดตรึงตรา เด่นเป็นสง่าหอนาฬิกาสวยงาม
อืม
ละเลิงว่าอายสะแกสะจันลือนาม
ลือน้ำ
มากมายหญิงงาม
นี่
ทันสมัยโสภานาชม
เอออะไรอีก
เมืองพล ใครมาแล้วต้องติดใจ
เออ
รีสอร์ทมากมาย รับรองว่าต้องสุขสม
รีสอร์ท
ทั้งธรรมชาติและสาวสวยเพลินตาน่าชม
เออ
ฝึกใช้คารมจีบแม่ค้าตะวันริมทาง
ตาหวานริมแม่ค่ะตาหวานริมทางหม่ำเมืองพล
หม่ำเมืองพล ขึ้นชื่อเรื่องลือขจร
โอ้หม่ำเมืองพล
แวะชิมดูก่อนพักผ่อนแล้วค่อยเดินทาง ส้มตำปิ้งไก่อีกอาหารมากมายหลายอย่าง
เออ
ท่านชอบข้างทางหรือในห้างเชิญตามสบาย
Samachai Kota พี่น้อง
เมืองพล
อื
นั้นมีแต่คนใจดี
ม อืม
แสนราชสี
อืม
นั้นมีแค่ใน
โอ้โห
นิยาย
คมแฝกได้แสนราชสีห์เนี่ย
คนเมืองพล จิตใจเหมือนกันเกรียงไกร
อืม
ไม่ข่มเหงใคร
อืม
และไม่ให้ใครข่มเห
ไม่ให้ใครคมเหงได้
ง ขอเชิญท่านมาเที่ยวเมืองพล
อืม
แวะดูสักหน รับรองว่าต้องครื้นเคลง
เคียง
ยินดีต้อนรับทุกท่านอย่างเป็นกันเอง
ว่าไปว่าไป
ท่านชอบฟังเพลงกินข้าวดื่มเหล้าขอเข้านาลี เมืองพล คือหนึ่งในภาคอีสาน
เออเออ
เราร่วมสืบสานภูมิปัญญาและประเพณี
เออ นี่ผมมักกักเลยเพลงนี้
เศรษฐกิจพอเพียงเราน้อมนำด้วยความยินดี รักษามัคคีที่นี้นี่คือเมืองพล
นี่คือเมืองพลนะครับพี่น้องครับเพลงนี้
เดี๋ยวพ่อ
ที่นี่เมืองพล
โอ้โดนอะไรนะ
โอ้โห
กินเบียร์ก่อน
เออกิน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 ครับนี่คือ Samachai Kota ครับไอดอลในการแต่งเพลงของผมเอาไอพีขอบบุญขอบคุณหลายๆลองให้ฟังสดๆเนาะ
ครับครับขอบคุณครับ
ครับผม
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย